มานะคะก็ได้ประชุมสภาเทศบาลค่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลค่ะ นายเจตเมฆอรุณประธานสภาเทศบาลตำบลทับมานะคะเป็นประธานในการประชุมสภาเทศบาลตำบลทับมาสมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2564 ค่ะมีผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลทับมาเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะโดยการประชุมดังกล่าวนี้นะคะก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าร่วมรับฟังการประชุมด้วยมีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดมีวาระที่สำคัญและแจ้งที่ประชุมก็คือเรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันโควิด -19 รวมทั้งแจ้งเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีค่ะที่ได้มีมติเห็นสมควรว่าให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีโดยอปท.เตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งดังกล่าวแล้วก็อย่างขั้นตอนตามเคร่งครัดด้วยนะคะก็จะมีการรับสมัครการเลือกตั้งระหว่างวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ 64 นี้แล้วก็จะมีการเลือกตั้งวันที่ 17 มีนาคม ปี 2564 นี้นั่นเองค่ะ